สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วการ unbox กล่องที่เราได้มา ในช่วงงานหนังสือ ซึ่งของนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่มาจาก ทางเว็บ nejavu นั่นเอง ซึ่งทางสำนักพิมพ์ Netcomic เนี่ยได้มีการจัดโปรโมชั่น ลดราคาสินค้าภายในเว็บ ไม่ว่าจะเป็น 10% 20% 30% หรือว่า 50% และแน่นอนเราก็ไม่พลาดที่จะสั่งโปรโมชั่นนี้มานั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สินค้าที่ลด 50% ครับผม โปรโมชั่นนี้เนี่ยเราก็ได้สั่งมาเป็น 2 เล่มด้วยกัน ซึ่งเป็นเล่มที่ใหญ่มากและผมชอบ ภาพภายในมากๆเลย ผมไปดูรีวิวมาเยอะมากกว่าจะซื้อเล่มนี้เนี่ย ซึ่งมันมาตรงกับช่วงที่ทางเน็ตเนี่ยจัดโปรโมชั่นพอดิบพอดีเลย ก็เลยได้จัดมาเลยนะครับ ก็เป็นอะไรนั้นเราก็ไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้ก็คือหน้าตาสิ่งที่เราสั่งมานั่นเอง ซึ่ง เป็น art book ของ Slam Dunk ทั้ง 2 เวอร์ชันก็คือ เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่ 2 ที่เป็นIllustration Plus นะครับ โดยทางเน็ตเนี่ยก็มีการจัดโปรโมชั่นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แล้วก็ผมก็ซื้อทั้ง 2 เล่มมาเลย ซึ่ง โคตรที่จะโคตรที่จะโคตรโคตรคุ้มอ่ะ นั่นแหละ เฮ้ย แมงวันมาบินในเรื่องนี้ เนี่ย ก็คือเป็นสมุดภาพ art book ซึ่งมันคุ้มจริงๆ เพราะว่าราคาเล่มมันเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณพันนิดๆ หรือเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆจะ 1,000 กว่า แล้วก็ทั้งสองเล่มนี้เนี่ย ผมซื้อมาในราคา 920 บาท นั่นแหละ เราก็ไปชมกันเลยดีกว่าไหม ว่าด้านในมันจะเป็นภาพประมาณไหน อันนี้นะครับก็จะเป็น เล่มที่ 1 นั่นเอง เล่มที่ 1 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพมา เล่มรูปเล่มมันเนี่ยมันจะเล็กกว่ารูปเล่มที่ 2 แล้วก็ภาพหน้าปกเนี่ยมันจะออกแบบ โทนคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แล้วก็ เปิดมาด้านในก็จะเห็นได้ว่าหน้าปกเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีปก clover คุมอยู่เหมือนกับของ โฟร์วิงอะประมาณนั้นแหละ ใช่ นี่แล้วก็มีสายคั่นเหมือนโฆษณาของมังงะญี่ปุ่นอะที่มันมีแถบคั่นอยู่ด้านล่างอะนั่นแหละสีแดง เป็นผลงานของอาจารย์อิโนเอะ ผลงานรวมภาพวาด นั่นแหละ แล้วก็ ภาพด้านในเนี่ยก็จะเป็นการลงสีการสเก็ตภาพแล้วก็ภาพต่างๆ ที่แกสเก็ตไว้แล้วก็เป็นภาพเหมือนกับบางอันก็จะเป็นภาพหน้าปกเกี่ยวกับ สแลมดังภาพหน้าปก Big Book อ่ะนั่นแหละ ภาพหน้าปก Big Book แล้วก็เป็นภาพตัวละคร แต่รู้สึกว่าเล่ม1กับเล่ม2เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ความคลาสสิกกับการตัดเส้น เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของ ภาพที่2ดีกว่าแล้วก็อันนี้ด้านหลังมันจะมีแปลไทยอยู่นิดนึง แล้วก็เขียนโดยอาจารย์อิโนเอะปี1997เก่าเลยแหละนั่นแหละก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมแนบภาพเพิ่มเติมให้ละท้ายคลิปแล้วกันว่าภาพเพิ่มเติมมันประมาณไหนอีกบ้างเนาะ ก็ราคาเนี่ยเต็มๆอยู่ที่850 บาท แต่ว่าเราซื้อมาก็ลด 50% นั่นแหละ ก็คุ้มไหมล่ะ วันเนี้ย ก็อันนี้ก็เป็น เล่มที่2ของ Illustration อันนี้ก็เป็น Illustration 2 Plus นั่นเอง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมันจะมีรูปที่เขาเรียกอะไรรูปเล่มที่ใหญ่กว่าเล่มหนึ่ง ค่อนข้างที่จะ เกือบจะครึ่งเท่า เขาเรียกแบบนั้นหรือเปล่า อ่ะฮะ นั่นแหละ แล้วก็เปิดมาหน้าแรกมันก็จะเป็น คั่นด้วยกระดาษสีแดงซึ่งตรงนี้เนี่ย texture มันจะเหมือนหนังลูกบาสอะแต่จริงๆมันคือกระดาษนะทุกคนระวังให้ดีด้วย ไม่ใช่ว่าเป็น คล้ายๆกับหนังบาสแล้วก็ไปฉีกมันขาดนะเอาจริงอะ แล้วก็เล่มนี้ เนื้อหาด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ art มันคล้ายๆเก่าแหละแต่ว่า รูปสไตล์การวาดแกมันจะแบบมีการตัดเส้นที่คมขึ้นแล้วก็จะเห็นได้ว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปของหน้าปก Big Book เวอร์ชันก่อนที่จะมาอันเนี้ยนั่นแหละแล้วก็มีภาพต่างๆดูดิมันจะคมอันนี้มันจะเป็น Big Book รุ่นปัจจุบันของรุคาวะ อยู่ที่เล่มที่2แล้วก็จะมีภาพสเก็ต ที่เป็นสเก็ตกับดินสออันนี้เป็นซากุระงิ ซึ่งสวยนะผมชอบแบบ การสเก็ตกับดินสอมากๆเลย แล้วก็ จะมีภาพต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นของ ตัวละครหลัก นั่นแหละ ก็ อาจจะมีภาพขาวดำบ้างภาพสีบ้างแล้วก็มีภาพสเก็ตกับดินสออย่างเดียวบ้างดูการแสดงสีหน้าของตัวละครดิอาจารย์แกวาดแบบ ถึงอ่ะ นั่นแหละผม ไม่รู้จะบอกยังไง มันชอบมากเลย นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสเก็ตร่างทั่วไปเกี่ยวของแก นั่นแหละหน้าหลังๆก็จะเป็นสเก็ตแล้วก็หน้านี้ก็จะมีแปลไทยอยู่นิดนึงแล้วก็จะบอกว่า ปีไหนปีไหนแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมี บอกว่า ปกนี้เป็นปกบิ๊กบุ๊กเล่มไหนเช่นอันนี้เป็นรูปของลูกว่าปี 2001 เล่มที่2ประมาณนั้น นั่นแหละ แล้วก็จบด้วย ภาพของแต่ละทีมนี่ ดู มีกี่ทีม 1 2 3 4 5 5 ทีมในนี้ แล้วก็จบด้วยปกสีแดง ซึ่งด้านหลังก็เป็นภาพรวมของแต่ละคนนะครับผมจะบอกว่าเล่มนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ พันกว่า ผมก็เลยจัดมาเลยเดี๋ยว ปรับกล้องนิดหนึ่งโอเค ตรงละ สองเล่มนี้เนี่ยคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ซึ่งมันอยู่ในโปรโมชั่นตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนไปซื้อเลย เพราะว่าสแลมดังเนี่ยเป็นของคู่ สามัญประจำบ้าน ถึง บางคนจะไม่เก็บรูปเล่มก็ตามแต่ว่า เก็บอันนี้ก็ยังดีเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น เพราะผมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เก็บรูปเล่มรูปเล่มมันแพงอ่ะ ดูดิมันขายเป็นบล็อกด้วยนะถ้ามันขายเป็นเล่มไม่เป็นไรอ่ะแต่ว่านี่ขายเป็นบล็อกผมก็ไม่ไหวอ่ะ ก็เลยเก็บแบบ art book ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอรูปเล่ม สัก ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยซื้อดีกว่านั่นแหละ แล้วก็หวังว่า พี่เนทเนี่ยจะรีวากาบอลมาด้วยนะผม โคตรชอบเลยเรื่องนั้นเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์แกที่ผมชอบมากๆคือลายเส้นแกคือไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเรื่องนั้นแบบแกถวายชีวิต เขียนอะผมว่าแบบนั้นดีกว่านั่นแหละแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ โคตรสุดยอดอะชายคนหนึ่งที่ ใฝ่หา เป็นจุดสูงสุดอะ นั่นแหละแล้วพอถึงจุดสูงสุดมันก็อะไรเขาเรียก ต้องไปไหนต่ออะไรประมาณนั้นอะแบบ แต่ว่าการดำเนินเรื่องมันแบบ สุดยอดมากอะ นั่นแหละ ถ้าทุกคนมีโอกาสลองไปตามดูนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ the best the best แหละ the best แนวกีฬาเลยแหละพูดแบบนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่